สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ ไม่รู้จะทำอะไรนะครับ ใช้กิจวัตรประจำวันให้เป็นประโยชน์นะครับ วันนี้ก็บีบสิวดีกว่า มา คือหลายๆท่านมองว่าเป็นคลิปที่น่ารังเกียจนะครับ แต่ว่า สำหรับผมนี่ผมบีบบ่อยนะครับ จนน่าจะเป็นหลุมหมดแล้วนะครับ นี่ครับ โอ้โห ดูออกมานะครับ โอ้โหครับ นี่ครับ คืออาทิตย์หนึ่งผมจะบีบครั้งหนึ่งนะครับ แป๊บนะครับ นี่ครับ เยอะมากครับ นี่ โอ้โห นี่ออกมาเต็มเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็ หลายๆคนมองว่าเป็นเรื่องสกปรก มันก็อยู่ที่หน้าเรานี่แหละครับ นี่ครับ คือ เป็นชั้นไขมันดีๆนี่เองนะครับ นี่ดูนะครับ โอ้โห นี่ผมบีบ2 วัน 3 วันครั้งนะครับ คือโดยปกติแล้วหน้าเราจะมันนะครับ โอ้โห ติดเป็นนิสัยซะแล้วนะครับ สมาชิกทุกท่านครับ นี่มันมีอยู่สิวอยู่ อันนึงนะครับ นี่ครับสิวหัวดำครับ ผมไม่รู้จะเอาออกยังไงดี นี่ครับออกมาแล้วครับสิวหัวดำ นี่เพื่อนๆ นี่นะครับ เห็นหรือเปล่า อ๋อหล่นไปแล้วนะครับ นี่ครับ ผมจะขี้ไปดูเลย นี่นะครับ สิวหัวดำนะครับ หน้าผากก็มีนะครับ นี่ มีเยอะครับ แต่ละคน ภาพอาจจะไม่ชัดนะครับ ดีแล้วนะครับ ที่ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าหลายๆท่านทานข้าวอยู่ บางครั้งก็นี่ยิ่งตรงนี้นะครับ เยอะมากครับนี่ ผมไม่รู้จะออกยังไงนะครับ นี่เอาออกคนเดียวออกยากนะครับ คือบางครั้งต้องให้แม่บ้านเอาออกให้นะครับ เพราะว่าเรา มองไม่เห็นนะครับ นี่ครับ โอ้โห ถามว่ามันสกปรกไหม นะครับ ก็แล้วแต่มุมมองนะครับ แต่สิ่ง ผมเชื่อว่าหลายๆท่านก็บีบนะครับไม่ใช่แค่ผมนะแต่แค่ไม่ได้ออกมาโชว์กล้องแค่นั้นเองนะครับก็ ผมจะบีบสิวแบบนี้ประมาณอาทิตย์ละครั้งสองครั้งนะครับ แล้วก็ไปล้างหน้าด้วยสบู่ หรือโฟมล้างหน้านะครับนี่ออกมาเพียบเลยครับ เชื่อไหมครับว่าเราบีบแบบนี้นะครับแต่พอสัก 2-3 วัน นะครับ เขาก็จะมีขึ้นมาอีกนะครับไม่หมดไม่สิ้นจริงๆครับ โอ้โห นี่ออกแล้วนะครับเม็ดนี้ออกแล้ว ดูนี่มีอีกไหม ไม่มีแล้วครับตรงนี้ นี่เม็ดนี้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 ใช่ไหม ไม่ใช่นะครับ แค่กดไปแบบนี้นะครับถ้าเราไม่ได้บีบเนี่ยกดไปแบบนี้กดผุดขึ้นมาปุ๊บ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 เลย นะครับนี่ตอนนี้ผมบีบบ่อยนะครับเลยบีบ 2-3 ครั้งก็จะหมดนะครับ บีบ 2-3 ครั้งนี่ก็ จะหมดแล้วนะครับเพราะว่าเราบีบบ่อย นะครับนี่ โดยมากก็ใช้เล็บประมาณนี้นะครับ สำหรับผมจะล้างเล็บให้สะอาดนะครับแล้วก็ ใช้เล็บขูดไปประมาณนี้ เพื่อไล่ออกมา โอเคครับวันนี้ก็อาจจะเป็นคลิปที่ไร้สาระนะครับแต่ว่า ก็อยากให้เพื่อนๆชมนะครับว่าสิ่งรอบตัวของเรานะครับในบางครั้ง ทำกันเนี่ยนะครับหลายๆคนก็ทำหลายๆคนก็ไม่ทำนะครับแต่สำหรับผมเนี่ยผมคนหน้ามันนะครับเพราะฉะนั้น ก็บีบอยู่บ่อยๆนะครับผม เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับฝากติดตามด้วยครับผม อย่าลืมนะครับติดตามช่องพ่อเบิ้ลบัวแก้วและช่องทีมงานอย่างอื่นด้วยนะครับ บ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้าครับ